TOYOTA VIOS DNGA มาพร้อมขุมพลัง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ ตามรายงานของสื่อต่างประเทศ TOYOTA VIOS Generation ใหม่จะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Modular DNGA Daihatsu New Global Architecture แทนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ TOYOTA VIOS Generation ใหม่คือ ดี จี เซเว่น และหมายเลขคือ ดี ไนน์ ทู เอ ดังนั้นจึงมีการคาดเดาว่ารถยนต์รุ่นใหม่จะได้รับการปรับแต่งโดยเครือของ Toyota อย่าง Daihatsu และการออกแบบภายนอกจะถูกสืบทอดแนวคิด ดี เอ็น เอฟ Sedan Vios ใช้แพลตฟอร์ม DNGA เช่นเดียวกับ Toyota Raize และ Daihatsu Rocky คาดว่ามาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ แอล ที่มีกำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร สื่อต่างประเทศคาดการณ์ว่า Vios จะเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มขุมพลังไฮบริดเป็นอีกทางเลือกบนเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ แล้วทำไมจึงไม่ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ บี เหมือนกับ Yaris ใหม่ เนื่องจาก Vios มุ่งเน้นไปที่ตลาดเอเชียแปซิฟิก การเลือกแพลตฟอร์ม DNGA นั้นจะสามารถลดต้นทุนและดึงดูดผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันแพลตฟอร์ม DNGA ถูกนำไปใช้กับ Raize และ Rocky ในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีข่าวลือว่าจะขยายไปยัง Daihatsu Senior รุ่นต่อไปและ Toyota Avanza รุ่นใหม่ ปัจจุบัน Vios พัฒนาจนถึงเจนที่ สาม ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน และมีการปรับปรุงล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุตลาดค่อนข้างมากเลยทีเดียว มันสมควรที่จะปรับปรุงใหม่ทั้งหมดแล้ว เพื่อให้ความแตกต่างและดึงดูดส่วนแบ่งทางการตลาดออกมา แม้ว่าปัจจุบัน Toyota Yaris Ativ เหมือนจะมาแทนที่ Vios แต่หากปรับปรุงดีไซน์ใหม่ทั้งหมด น่าจะเรียกยอดขายได้อีก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง car สองห้าศูนย์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และฝากกดติดตามเพจ Facebook รถใหม่วันนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ